สวัสดีครับนะฮะตอนนี้ก็เวลานะครับ 10 โมงตรงพอดีนะครับก็วันนี้เป็นวันเกิดของผมนะครับนะฮะวันนี้5 กรกฎาคมนะครับตรงกับวันเข้าพรรษาพอดีวันนี้นะครับผมมาทำบุญที่วัดโพทองนะครับวัดของหลวงพ่อวราอยู่ตรงบางมดก็วันนี้มีแขกเยอะแยะมากมายเลยทั้งเพื่อนพี่น้องนะครับแล้วก็ FC ใน The OLE Facebook นะครับวันนี้นะครับนะฮะเราได้รวบรวมนะครับเงินบริจาคจากลูกค้าในเพจเยอะมากๆเลยนะน่าจะมูลค่าราวๆเกือบ
Okay.
200,000 บาทเดี๋ยววันนี้นะครับมีทำบุญมีทำอะไรบ้างนะครับก็วันนี้มีถวายพระเพลนะครับเลี้ยงพระทั้งวัดเลยนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมดีๆมากมายครับเดี๋ยวผมจะมีเซอร์ไพรส์นะครับแจกสายชาร์จแบต The OLE นะครับจำนวน150 ชิ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่ายอดสุทธิในการจะแจกที่จะร่วมบริจาคเงินนะครับร่วมสร้างวิหารเทพกับวัดโพทองนะครับจำนวนเงินเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้นะครับวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับก็นะครับมีป้ายนะครับนะ The OLE Birthday นะครับนี่ฮะ วันที่5 กรกฎาคมถือว่าวันเกิดของผมนะฮะถือเป็นวันคล้ายวันเกิดของผมโอเล่นะครับจึงขอเรียนเชิญเพื่อนๆพี่น้องนะฮะร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลนะครับแต่พระภิกษุสงฆ์นะฮะและ หลวงพ่อวราด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็ดูซิว่าแขกรับเชิญนะฮะแขกที่มาเนี่ยนะครับจะเยอะขนาดไหนนะครับโอเคครับ นี่นะครับ สำหรับเงินที่ร่วมกันทำบุญเข้ามานะครับ ทั้งของลูกค้านะฮะหลายๆท่านด้วยเดี๋ยวจะมี list ชื่อขึ้นนะครับที่ตรงนี้นะครับนะฮะก็เดี๋ยวขอใส่ซองให้เรียบร้อยก่อนระหว่างนี้นะฮะก็เชิญชมนะครับภาพด้านในนะครับผม
ขอให้เป็นปัจจัยแก้วสารพัดนึกสมหวังร่ำรวยทุกๆประการเทอญ นะโมโพธิสัตโตเปิดราชาทรัพย์ อิติปิโสภควาเปิดเทวีเลิกมหาเศรษฐีนะโมโพธิสัตโต
แจกอะไรพี่โอเล่
จะหมดละแจกสายชาร์จแบตเดียวเลยครับ150
แจกอะไร
กล่องฮะ
โอ้โห
ทั้งหมด100ครับ นะครับ
ครับหยิบเลยครับหยิบเลยครับ
นะฮะ เลยครับเชิญเลยครับ
นี่ครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
สุดท้าย
หมดแล้วหมดแล้วครับ
นี่สุดท้าย
โอเคนะฮะก็วันนี้มาทำบุญด้วยนะครับได้ยอดทั้งหมดบริจาคทั้งหมดพี่บีมยอดบริจาคทั้งหมดเท่าไหร่100,000เดี๋ยวจะบอกเลขนะครับไม่ได้
170,000ครับแต่ว่า
ดีกว่าได้เป็นเท่าไหร่ เข้าด้วย
170,000 170,000
อันนี้ช่องผม นี่ครับสส
โอ้โห
สสคนใหม่ปีหน้านะฮะฝากด้วยครับอาร์ตสมทรัพย์นะฮะยอดทั้งหมดเท่าไหร่100,000เท่าไหร่ 175,220 บาทนะครับที่เงินร่วมทำบุญทั้งหมดวันนี้นะฮะแล้วก็ผมได้แจกสายชาร์จแบตเดี่ยวเล่ทั้งหมด150
175,200
เส้นนะฮะก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนี่ครับนัดหลายช่องย้ายช่องไปเรื่อย ย้ายไปเลยนี่โบอิ้งเพื่อนของเพื่อนรัก
ครับผม
บอกว่า
นี่เพื่อนรักนะฮะ
ถ้าเกิดย้อนกลับไป10 ปีที่แล้วเนี่ยวันเกิดอยู่ไหนเพื่อนปิดผับเลี้ยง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 ฮะตอนนี้
อ๋อ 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 นะฮะก็
เข้าวัดกันบ้างครับโอกาส
วัดแล้ว
วันนี้เรามาร่วมทำบุญกันที่นะครับวัดโพทองที่บางมดนะครับเป็นวัดของหลวงพ่อวราวันนี้ก็อิ่มบุญกันเต็มที่ผมเลี้ยงพระนะครับถวายเพลเลี้ยงพระทั้งวัดเลยนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับทั้งในวงการและนอกวงการแล้วก็พี่ๆหลายๆท่านเลยเข้ามาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับหลายร้อยท่านจริงๆก็วันนี้นะฮะอิ่มบุญกันเต็มที่แล้วขอบคุณมากนะครับนะฮะสำหรับที่ร่วมทำบุญเข้ามาจากที่ทั้งแฟนเพจ Di OLE ด้วยขอบคุณมากครับ
โอ้โห โอเล่
ผมโลครับ เจอโอเล่ได้ยังไง น่าจะเป็นปาร์ตี้สักไหนที่หนึ่งจำไม่ได้ละนานแล้วล่ะฮะ เจอทุกครั้งมันทุกครั้งก็สุดทุกครั้งไม่ผิดหวังทุกครั้ง รู้จักกันมา 3 ปีได้แล้ว น่าจะ 3 ปีแล้ว เจอมันทุกครั้งก็ สว่างทุกครั้งครับวันเกิดปีนี้ก็ขอบคุณด้วยที่ชวนมาทำบุญกัน แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จธุรกิจที่กำลังจะทำใหม่ และก็ที่ทำอยู่ด้วยก็ขอให้รวยๆแล้วกันนะน้อง
ครับผมทีวันนี้นันทธาดานะครับก็วันเกิดโอเล่ครับก่อนอื่นขออวยพรก่อนก็ขอให้ปีนี้เป็นอีกปีที่ดีของเพื่อนนะฮะแล้วก็จริงๆเราเห็นเขามาตั้งแต่อ้อนแต่ออดนะฮะตั้งแต่โอ้โหจากที่เป็นไม่คิดว่าจะเป็นเสี่ยโอเล่ในวันนี้นะฮะวันนี้ก็ครบรอบวันเกิดขอให้รวยๆเฮงๆปังๆในทุกกิจการที่ต้องการนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ความแสบความเหี้ยวนะฮะความหลอยโถ้ยเนี่ยต้องลดลงหน่อยนะครับตอนนี้แก่ขึ้นอีกปีแล้วใช้ชีวิตช้าๆแล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาแล้วกันนะครับส่วนเรื่องที่ผ่านๆมาเนี่ยไอ้ที่มันเลวมันร้ายมันหลอยโถ้ยมันห่วยทั้งหลายเนี่ยเอาทิ้งไปกับปีเก่าๆนะครับต่อไปนี้ขอให้เป็นปีที่เฮงๆปังๆแล้วขอให้เป็นเสี่ยโอเล่ไวๆนะ
ต้องไหว้ไหมสวัสดีค่ะเมย์ค่ะ
ต้องไหว้ด้วยเหรอ
แนะนำตัวค่ะ
มะปางค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ วันเกิดคุณโอเล่นะคะ ก็อยากจะขออวยพรให้มีความสุข ก็มีความสุขอยู่แล้วเนอะก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปมากๆขึ้นไป
มากขึ้นไปอีก
แล้วก็
ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง
อุ้ยหมา แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยเลือกสสโอเล่ด้วยในสมัยนี้ เพราะว่าเขาทำงานหนักมากค่ะ ไม่หลับไม่นอน ใต้ตาดำคล้ำเป็นห่วง อยากให้เขาได้ตำแหน่งเป็นสสค่ะ อยากให้เขาสมหวังค่ะ รักนะ
รักนะคะ
สวัสดีครับอาร์ตนะครับ
สวัสดีครับผมอาเมนครับก็พูดถึงโอเล่นะครับผมก็
ไม่มีอะไรจะพูดเลย
ใช่ก็คือต้องบอกว่าเราอยู่ในวัดมันเลยพูดอะไรมากไม่ได้แล้วครับผมก็คือโอเล่เป็นคนดีเป็นพี่เป็นน้องที่ดีนะ
เป็น คนค่อนข้างที่ใจถึงระดับหนึ่งก็
ใช่
ใช่ครับ
คือใจ
ใช่ใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รู้จักกับโอเล่มา10 ปีแล้วนะฮะ
ครับผม
10 ปีที่แล้วเนี่ยวันเกิดเนี่ยปิดผับเลี้ยงผมก็ไป
แล้วทำไมวันนี้ปิดวัดอ่ะ
10วันนี้ปิดวัดเลี้ยงก็ดีใจกับเพื่อนนะฮะ
ไม่ปิดวัด ตกใจอย่างนึงเขาว่ารู้จักกันมา10 ปีเนี่ย
ใช่
ชีวิตตอน10 ปีตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยแล้วรู้จักกันมา
อันไหนเหมือน
โอ้
มีอะไรดีขึ้นไหม
ไม่ดีเลยครับ <laughs> ไม่ใช่ก็โอเล่เป็นคนจริงจังนะครับเวลาทำอะไรก็ทำแบบจริงๆเมื่อ10
ใช่ใช่
ปีที่แล้วเนี่ยเวลาเขาสนใจก็จะสนใจจริงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีของเขานะฮะก็เพื่อนๆทุกคนก็ดีใจกับเขาด้วยนะฮะแล้วก็ขอให้รักษาความดีนี้ตลอดไปแล้วก็พวกเราก็จะอยู่ข้างๆเขาตลอดไปครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
สาธุ
ใช่ครับผมสาธุครับผม
สาธุ จะได้กี่วันเนาะ
แนะนำตัวยังไม่แนะนำตัวเลย
ครับผมครับผมณัฐ ณัชพลรัตนมงคลครับ
ช่องไหนช่องอะไรช่องนนทรี
หลาย
หลายช่องเลย
ครับผมณัชพลสะสมทรัพย์ครับ
เฮ้ย
ไม่เปลี่ยนแล้วว่องไว
หมดยังครับหมดยัง
หมดแล้วครับ
ครับผมหมดแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็ Happy Birthday พี่
Happy Birthday ค่ะ
วันนี้ก็ มาทำบุญก็ไม่คิดว่าเราจะมาถึงเป็นมุมนี้
ใช่
ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ก็บุญที่ทำก็ขอให้เฮงๆขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ขอให้พี่โอเจอแต่คนดีๆนะคะ ถ้าจะให้เผาวันนี้ก็พูดปดยากเนาะเพราะอยู่ในวัดแต่ก็เป็นว่าพี่โอก็เป็นคนน่ารัก
อย่าเลิกรักสิอย่าเลิกรักอย่าเลิกรัก
คนน่ารักพี่โอเป็นคนน่ารักค่ะเป็นพี่ชายที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้พี่โอมีความสุขมากๆในวันนี้ขอบคุณที่ชวนเพื่อนๆทุกคนมาทำบุญด้วยกันนะคะ เพราะว่านานๆทีจะได้รวมตัวกันแบบนี้เนาะ
ค่ะ ก็ขอให้พี่โอรักษาสุขภาพ อย่าหักโหมมากค่ะแค่นั้นเลย
โอ้
ก็ขอให้พี่โอพักผ่อนเยอะๆค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ
คิดว่าในกล้องเนี้ยคือพี่โอเล่มีอะไรจะฝากถึงไหมครับ
อ๋อโอเคอ่ะกูถามดีกว่า ตอนแรกที่เจอโอเล่มึงคิดว่ามันเป็นไง
ตอนแรกเจอโอเล่แม่งโคตรเกลียด แต่ตอนนี้แม่งโคตรรัก
จริงๆอ่ะเจอตอนแรกอ่ะไม่ใช่โคตรเกลียดคือเกลียดเลยครับไม่มีความรักอะไรอยู่เลย เจอทุกวันนี้ยังคิดว่าจะรักดีหรือเปล่าแต่จริงๆรักมันเพราะจริงๆแล้วก็คือคนดีคนหนึ่งนะฮะคือเพื่อนที่ดีคนหนึ่งแล้วก็เพื่อนที่จริงใจคนหนึ่งแต่ว่าก็ไม่น่าเกิดมาเจอกันเลย
เจอกันทีไรแม่งพัง
พังครับคือเที่ยวก็สุดทำบุญก็สุดกินก็สุดก็เป็นคนที่สุดๆทั้งนั้นนะฮะ
รู้จักกันมานานแล้วหรือยังครับ
ก็นานเหมือนกัน
นานกว่า
นานเป็นจะเป็น10 ปีแล้ว
ผมนี้ประมาณ 3-4 ปี
ตั้งแต่สมัยโอเล่เด็กๆตีนเท่าฝาหอยครับ
ตอนนี้แหละครับ
ตอนนี้หอยเท่าหน้าแล้วครับ <laughs> ท้ายนี้ยังไงก็เนื่องในวันเกิดโอเล่ก็ขอให้มันมีความสุขประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปที่มันมีอยู่แล้วประสบความสำเร็จอยู่แล้วก็ขอให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอีกเรื่อย
ๆจริงๆผมก็เข้ามาในช่วงที่เมื่อก่อนโอเล่ก็ไม่มีจนกระทั่งตอนนี้คือมี
ก็มี
ก็ขอให้มีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักของเพื่อนๆแบบนี้ตลอดไป
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
Happy birthday ค่ะ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆ ขอให้มีเงินทองเข้ามาหาพี่โอเล่คิดหวังโปรเจกต์อะไรขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างค่ะ
Happy birthday นะครับรวยๆนะครับแบ่งเงินกันใช้นะครับ
แค่นี้เหรอครับ
พอแล้วล่ะคุยกันทุกวันเบื่อ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้วันเกิดของโอเล่นะครับก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับขายของได้แบบยอดถล่มทลายแค่นี้ครับ
ขอบคุณครับ